สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Right and Ref วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารอคอยกันมานาน นั่นก็คือ All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ให้กับตำนานรถกระบะที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งของบ้านเราหลายคนคงอยากรู้ว่ารุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่าที่ Isuzu ตั้งใจพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ในทุกเส้นทาง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเส้นสายที่ดุดันมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ที่ใหญ่และบึกบึนกว่าเดิม ใช้โคมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ที่ให้แสงสว่างคมชัดและสปอร์ตยิ่งขึ้นส่วนกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มช่องดักลมเพื่อช่วยระบายความร้อนและลดแรงต้านลม เส้นสายด้านข้างตัวรถยังคงความแข็งแรงบึกบืน แต่เพิ่มรายละเอียดเส้นคมชัดที่ช่วยให้ดูทันสมัยขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ที่เน้นความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี signature แบบใหม่ที่ทำให้ดูแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจนภายในห้องโดยสาร Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ก็ปรับปรุงไปอีกระดับใช้วัสดุที่พรีเมียมขึ้นเบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมการเย็บตะเข็บที่ละเอียด ระบบแผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่หมด เน้นความกว้างและใช้งานง่ายหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กว่าเดิม รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่ให้ความบันเทิงตลอดการเดินทางมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับการแสดงผลได้หลากหลาย และยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่ช่วยเพิ่มบรรยากาศหรูหราในตอนกลางคืน ด้านสมรรถนะ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมัน แต่มีการปรับจูนใหม่เพื่อให้แรงม้าและแรงบิดดียิ่งขึ้น โดยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ Blue Power ได้รับการปรับปรุงระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์เจอร์และระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงทำให้ตอบสนองได้ดีตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบสูง เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและรวดเร็วขึ้น รวมถึงเกียร์ธรรมดาที่ถูกปรับให้เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมีโหมดการขับให้เลือกตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือหินทำให้มั่นใจได้ในทุกสภาพเส้นทางในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ก้าวล้ำไปอีกขั้นด้วยการติดตั้งระบบ เอ ดี เอ เอส หรือ Advanced Driver Assistance System ที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนรถในมุมอับสายตา ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้มุมมองชัดเจนในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันที่เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารอย่างเต็มที่ อีกจุดเด่นคือการปรับปรุงช่วงล่างใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลมากขึ้นแต่ยังคงความแข็งแกร่งเหมาะกับการบรรทุกหนักและลุยเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ โช้คอัพและระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงให้ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าเดิม ทำให้การขับขี่ในเมืองก็นุ่มสบาย ส่วนการออกต่างจังหวัดหรือขึ้นเขาก็ยังมั่นใจได้เต็มที่ สำหรับใครที่กังวลเรื่องความคุ้มค่า อีซูซุก็ยังคงจุดขายเดิมคือประหยัดน้ำมันเป็นเลิศ และค่าดูแลรักษาที่ไม่แพงเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด อีกทั้งยังมีอะไหล่ที่หาง่ายและศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้มั่นใจได้ในระยะยาวว่าการเป็นเจ้าของ D-Max สองพันยี่สิบหก จะไม่ทำให้คุณต้องปวดหัวเรื่องค่าใช้จ่ายจุกจิก เรียกได้ว่า Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก คือการยกระดับใหม่ทั้งในด้านดีไซน์ ความสะดวกสบายสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น เพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ใช้ที่เน้นงานบรรทุกหนัก ผู้ที่ชอบเดินทางไกลรวมไปถึงคนที่ต้องการรถกระบะที่ดูหรูหราและเท่ในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหารถกระบะคู่ใจรุ่นใหม่ นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม